สวัสดีครับ พบกับ YouTube งัดแงะการช่างนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสาธิตการติดกล่อง ทรูไอดี ในรถยนต์นะครับ แล้วก็ตัวจอรถยนต์ที่มาสาธิตในคลิปนี้ก็คือเป็นจอรถยนต์ของ อีซูซุ นะครับ ตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับ ที่จริงของ อีซูซุ นะครับ สามารถติดตั้งได้ตั้งแต่รุ่น Super Daylight นะครับ Isuzu Super Daylight นะครับ จนถึงรุ่นปัจจุบันปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Super Daylight ขึ้นมาจนถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ติดตั้งได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ที่เป็นจอเดิมมาจากโรงงานนะครับ Super Daylight ที่เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าที่มาสาธิตในนี้ก็จะเป็นจอตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับ เพราะว่ามีจอตัวนี้อยู่นะครับ ก็การติดตั้งก็ทำเหมือนกันทุกอย่างต่างกันแค่เลือกเมนูที่จอเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเป็นตัว ก่อน หนึ่งจุดเก้า นะครับ ที่เป็นรุ่น Super Daylight ก็การกดเลือกเมนูเป็น วี ที อาร์ นะครับ แต่ หนึ่งจุดเก้า เลือกเป็น เอ วี In นะครับ อ่าแล้วก็จอรุ่นอื่นๆที่เป็นพวก Pioneer Sony Kenwood เจ วี ซี นะครับ อาจจะเรียกชื่อในการกดโหมดเมนูต่างกันไปนะครับ อาจจะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ หรือว่า เอ วี นะครับ หรือว่า วี ที อาร์ นะครับ หรือว่า เอ วี In หรือว่า เอ ทับ วี ก็แล้วแต่รุ่นนั้นๆนะครับ ถ้าเป็นพวก Revo Fortuner ก็จะเป็น เอ ทับ วี นะครับ ก็สามารถติดตั้งได้เหมือนกัน โดยใช้อุปกรณ์ตัวเดียวกันนะครับ ในแบรนด์ที่ผมได้เล่ามาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มที่อุปกรณ์ติดตั้งกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาแกะกล่อง ทรูไอดี กันนะครับอุปกรณ์ติดตั้งนะครับ หัวใจหลักก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวสายไฟเลี้ยงกล่อง ทรูไอดี นะครับสำหรับรถยนต์นะครับ ก็คือ สายไฟตัวนี้มันจะจ่ายไฟออกมาที่ สิบสอง โวลต์ตามที่กล่อง ทรูไอดี ต้องการนะครับ จ่ายไฟเท่าอะแดปเตอร์ตัวกล่องที่ใช้เสียบในบ้านนะครับ แล้วก็ เสียบที่จุดบุหรี่รถยนต์นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งรถ รถยนต์ที่เป็นไฟ สิบสอง โวลต์ หรือว่ารถบรรทุกที่เป็นไฟ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ โวลต์ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะจ่ายออกมาที่ สิบสอง โวลต์ เท่าเดิมนะครับ ไฟจะสวิงขึ้นลงก็จะจ่ายออกมาที่ สิบสอง โวลต์ นะครับ สอง ก็จะเป็นสาย เอ วี นะครับ สาย เอ วี หรือว่าบางคนเรียกว่าสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ จะเป็นแบบ สามสีนะครับ ออกหนึ่งสีนะครับ ตัวนี้ก็สำหรับรถเฉพาะ เฉพาะเลยนะครับ ไม่ใช่ของใช้ในบ้านนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น สำหรับที่ใช้ในรถยนต์ยี่ห้อที่กล่าวมาขั้นต้นโดยเฉพาะนะครับ สอง เอ วี สาม ก็จะเป็นตัวแปลงนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เข้า เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วแปลงออกมาเป็น เอ วี ขาวเหลืองแดงนะครับ ซึ่งไปต่อควบคู่กับตัวแจ็คตัวนี้นะครับ เพราะว่ากล่อง ทรูไอดี รุ่นใหม่ๆครับ จะไม่มี เอ วี มาในตัวก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ อย่างเดียวนะครับ ส่วนตัวนี้ครับมันจะมีไฟเลี้ยงอยู่ เราไม่ไม่ต่อก็ได้นะครับสำหรับกล่อง ทรูไอดี ไม่ต้องต่อก็ได้ไฟเลี้ยงนะครับ ถ้า สำหรับ บางคันหรือว่าสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ที่ไม่ดีอาจจะต่อเพิ่มได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเสียบแล้วสัญญาณภาพไม่เข้าสัญญาณเสียงไม่เข้าก็ต่อไฟเลี้ยงเพิ่ม แต่ที่จริงไม่ต้องต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ส่วนการเลือกสวิตช์ตรงนี้นะครับ ก็เป็นรหัสนะครับ จอบางตัวเลื่อนมาฝั่งนี้ จอบางตัวเลื่อนมาฝั่งนี้นะครับ แล้วแต่ส่วนบางจอเลื่อนฝั่งไหนก็ได้นะครับ เราก็ดูแล้วกันว่าเราเลื่อนฝั่งไหนแล้วภาพและเสียงมันชัดที่สุดก็เลือกมาเป็นฝั่งนั้นนะครับ อ่า ตอนนี้ผมเลือกมาเป็นฝั่ง เอ็น ที เอส ซี นะครับ ตัวนี้เป็น option นะครับ ใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ ก็คือข้อต่องอนะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้นะครับ มันจะเกะกะ เวลาเสียบแล้วมันเสียบ เอ วี แล้วมันจะยื่นออกมา มันเกะกะนะครับ ก็สามารถ เพิ่มข้อข้องอตัวนี้ได้ อันนี้ก็คือใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากสวยงามก็ใช้นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็เก็บสายเดินเก็บสายได้นะครับ ทีนี้ เรามาแกะกล่องทรูกันนะครับ ในกล่องทรูมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะฮะ กล่องทรูนะครับ เปิดกล่องขึ้นมานะครับ ก็จะพบกับคู่มือนะครับ คู่มือของ ทรูไอดี นะฮะ การใช้งานการตั้งค่านะครับ นี่ฮะ คู่มือนะครับ วิธีการใช้งานของ ทรูไอดี นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวกล่องนะครับ นี่ฮะเป็นตัวกล่องนะครับ ก็จะมีไฟสถานะสามสี ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ ช่องเสียบการ์ดนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะมีนี่ฮะ ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยงเราใช้แค่สองช่องนี้นะครับ ครับ ไฟเลี้ยงเห็นไฟเลี้ยงไหมครับ จะบอกว่า สิบสอง โวลต์ที่ สอง แอมป์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปใช้สายอะแดปเตอร์ทั่วไปนะครับ มันจะไม่ใช่ สิบสอง โวลต์นะครับ เพราะว่ารถเราสตาร์ทขึ้นมันก็ขึ้นอยู่ที่ สิบสาม สิบสี่ โวลต์แล้วนะครับ ระยะยาวอาจจะทำให้กล่องมีปัญหาได้ เออค้างพังไหม้ได้นะครับ ก็เลยต้องเป็นที่บอกว่าใช้ควบคู่กับสายตัวนี้นะครับ ดูให้จบคลิปนะครับ จะได้ติดตั้งเป็นนะครับ ส่วนใครที่ชำนาญการเก่งแล้วก็ข้ามนะครับ ข้ามไม่ต้องดูนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ มีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวก็จะมาแนะนำนี่ฮะ อันนี้คือกล่องที่เราจะใช้คือตัวนี้นะครับ แกะออกมาอีกนะครับ ข้างในกล่องก็จะพบกับรีโมทนะครับ รีโมทนะครับ รีโมท รีโมทก็จะสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะครับ จะเห็นว่ามีปุ่มไมค์อยู่นะครับ ก็สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ นี่ไมโครโฟนอยู่ตรงนี้ เรากดแล้วก็สามารถพูดสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยนะครับ สองอันละ ครับ แกะออกมา ก็จะพบกับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ตัวนี้เราก็ต้องใช้นะครับ ตัวนี้ต้องใช้ ส่วนอะแดปเตอร์นะฮะ อะแดปเตอร์นี้เป็นไฟบ้านนะครับ เราเอาไว้ที่บ้านนะครับ ไม่ต้องใช้ สายแลนไม่ได้ไม่ได้ใช้นะครับ ใช้ในรถไม่ได้ใช้ สองตัวนี้เอาไว้ที่บ้านนะครับ เผื่อว่าเราอยากเอากล่องไปใช้ที่บ้าน แล้วก็ถอดไปแค่กล่อง ก็ไปเสียบชุดที่บ้านสามารถใช้งานได้เลยนะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวผม แยกกล่องออกไปก่อนนะครับ อ่า นี้มาดูวิธีการติดตั้งแล้วก็อุปกรณ์กันนะครับ อันดับแรกนะครับ อ่า อันดับแรกนะครับ ก็ นี่เลยครับ ไฟเลี้ยงนะครับเสียบไฟเลี้ยงที่จุดบุหรี่นะครับ ไฟเลี้ยงที่จุดบุหรี่นะครับเสียบแบบนี้นะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ไปเสียบที่จุดบุหรี่ในรถนะครับรถทุกรุ่นทุกรุ่นทุกยี่ห้อจะมีอยู่แล้วนะครับที่เสียบจุดบุหรี่นะครับก็จะเป็นรูประมาณนี้ซึ่งผมจำลองมาให้ดูนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปก็จะเป็นไฟสถานะสีแดงติดแล้วนะครับ อันนี้กล่องยังไม่เปิดนะครับ ลำดับต่อไปนะครับเสียบช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ เหมือนอย่างที่ผมบอกนะครับตัวนี้นะครับ สายที่แถมมากับกล่องนี่แหละครับ เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อาจจะดูรกรุงรังที่จริงมันไม่มีอะไรเยอะนะครับอันนี้คืออธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ กล่องแปลงนะครับกล่องแปลงนะครับ สายมันค่อนข้างจะพันไปพันมานะครับเดี๋ยวจะดูไม่เข้าใจนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องแปลง เอ วี นะครับก็ เอช ดี เอ็ม ไอ มาแล้วก็เสียบไปได้เลยนะครับกล่องแปลง เอ วี นะครับ อันนี้ฮะสายไฟเลี้ยงสาย เอช ดี เอ็ม ไอ กล่องแปลง เอ วี นะครับถ้าเกิดว่ารถรุ่นไหนที่มี เอช ดี เอ็ม ไอ ในตัวเราก็สามารถเอาแจ็คตัวนี้ครับไปเสียบที่จอรถได้เลยนะครับรุ่นนี้มันจะไม่มีนะครับมันจะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ ที่เป็น เอ วี ก็ต้องแปลงจากระบบ เอช ดี ความละเอียดสูงมาเป็นความละเอียดต่ำนะครับเป็นระบบ เอส ดี ที่เป็นอนาล็อกนะครับ เอ วี นะครับ ไม่ทราบว่าจะพอเห็นกันหรือเปล่านะครับทีนี้ เราก็ตามสีแล้วครับนี่ครับ เหลืองแดงขาวก็เสียบตามสีไปเลยครับ เหลืองนะครับ แดง ขาวนะครับอ่า ครับ ส่วนปลายนะครับก็คือถ้าเกิดไม่มีตัวนี้ที่ผมบอกก็เสียบเข้าไปได้เลยถ้ามีเราก็เสียบได้นะครับเพื่อความสวยงามนะครับมันก็จะออกแนวประมาณนี้นะครับ เสียบเข้าไป สายตัวนี้เราสามารถเก็บกล่องไว้ในเก๊ะรถได้นะครับ อ่าครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอถอดไอ้ตัวงอออกก่อนเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะครับ ที่จริงไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่เน้นความสวยงามนะครับก็เสียบเข้าไปนะครับ สังเกตเดี๋ยวว่านะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวก็ เวลาเราเสียบนะครับ ดูที่เมนูนะครับไอ้ตรงนี้รุ่นนี้จอรุ่นนี้มันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับเนี่ยฮะตรงนี้ มันจะไม่มี เอ วี นะครับเดี๋ยวขออนุญาตโฟกัสกล้องก่อนนะครับ โอเคครับ เวลาเราเสียบเข้าไปนะครับมันจะมีเมนู เอ วี in ให้เราเลือกนะครับ เป็นสายตรงรุ่นนะเห็นไหมครับเสียบขึ้นไปปุ๊บเมนูจะเพิ่มขึ้นมานะครับ นี่ครับเมนูจะเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วตอนนี้เราก็เปิดกล่องเขาเปิดกล่องได้เลยนะครับ เปิดกล่องไฟสีเขียวเข้านะครับรอไฟสีเขียวติดนะครับ ให้พร้อมใช้งานทั้งสองดวงนะครับ ก็ง่ายๆครับที่จุดบุหรี่นะครับต่อตรงมาที่ไฟเลี้ยงกล่องนะครับด้านหลังเครื่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อเข้ามาที่กล่องแปลง เอ วี กล่องแปลง เอ วี ขาว ขาวเหลืองแดงนะครับ ต่อตามสี ตรงเข้ามาที่จอรถนะครับ ถ้าจอ Pioneer หรือจอที่ติดตั้งเองที่เป็นหลังเครื่องหรือจอ Kenwood หลังเครื่องก็เสียบหลังเครื่องได้เลยนะครับ ที่เป็นจอแจ็คมินิแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็กดโหมดนะครับ ถ้าเป็น อีซูซุ ปี Super Daylight ก็ วี ที อาร์ นะครับ โตโยต้าก็จะเป็น เอ วี อยู่แถบด้านล่างโหมด เอ วี นะครับ โหมดก็คือที่เราเลือก เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี Bluetooth นั่นแหละครับ มันจะมีเพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ วี in นะครับ มันก็เลือก เอ วี in เข้าไปนะครับ กล่องก็บูตนะครับ ขออภัยมีเสียงรบกวนนะครับ ทีนี้มาที่การตั้งค่านะครับ ตรงนี้การตั้งค่า บางคนจะทำให้หน้าในในในจอตัวนี้นะครับ บอกว่าภาพไม่เต็มจอสามารถเลือกได้ตรงนี้นะครับ นี่ครับสามแบบนะครับ เต็มจอก็คือตรงที่สองนะครับ standard ถ้ารถไม่เคยเสียบไม่เคยต่อเลยมันจะอยู่อันแรกนะครับ ก็เลือกตัวที่สองแล้วก็กด back กลับนะครับ back กลับนะครับ กดเต็มจอนะครับ เดี๋ยวรอดูกัน อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าข้อดีของกล่อง ทรูไอดี ก็คือว่า มันใช้งานง่ายและสะดวกนะครับ สะดวกมากนะครับ สะดวกแบบดีเลยแหละครับ เนี่ยเห็นไหมครับ คือไม่ต้องทำอะไรแค่เปิดกล่องนะครับ แค่เปิดกล่องเนี่ยกล่องมันมีเน็ต ถ้าเราเชื่อมต่อเน็ตไปแล้วมันก็จะเชื่อมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เปิดทีวีอัตโนมัติเลย เพราะว่ามันมีทีวี built-in มาในตัวนะครับ ส่วนเร็วช้ากระตุกโหลดหรืออะไรเนี่ยครับ ขึ้นอยู่กับเน็ตนะครับ หัวใจหลักก็คือเน็ตนะครับ กล่องมันโหลดพอกล่องมันเสร็จนะครับเราก็สามารถ ใช้เมนูอื่นๆได้นะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ กล่องเพราะมันเป็นกล่อง Android มันก็ใช้เวลาในการบูตเหมือนโทรศัพท์มือถือ Android เรานะครับ
แล้วนี่หมายความว่าผมหมดหวังแล้ว
สามารถเปลี่ยนช่องได้ที่ตัวรีโมทเลยนะครับ เช่นผมจะเปิดช่องเจ็ดนะ สามห้า ก็กดได้เลยนะครับว่า สาม
คุยกับคนอื่นเขาอีกครั้งก็แล้ว
ห้า นะครับ
แต่มันอยู่ที่ฟินแล้วว่า
นี่ครับเป็นช่องเจ็ดแล้วครับ อันนี้คือสะดวกก็สะดวกคือเราไม่ต้องพึ่งมือถือ ไม่ต้องพึ่งมือถือในการสั่งงานเหมือนกล่อง พี เอส ไอ นะครับ กด Workpoint นะครับ สอง สาม นะครับ
ดี เก้าสิบ
ไป Workpoint แล้ว
เมษายนนี้
นะครับ
ครีมกันแดดต้อง
ช่องที่เราสามารถดูได้กด Live ที วี ตรงนี้นะครับ
ครีม รู้สึกบาง
ก็จะมี list รายการผังช่องต่างๆของบริการของ True นะครับ ของบริการของ True ไอ ดี นะครับ
กันแดด
ช่องพิเศษช่องอะไรเราสามารถสมัครซื้อแพ็กเกจเพิ่มได้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่สมัครใช้แบบฟรีทีวีนะครับ ก็จะเป็นช่องหลักของฟรีทีวีดูฟรีอยู่แล้วนะครับ ได้กดปุ่ม Home มาก่อนนะครับ เข้าหน้าหลักนะครับ ก็จะเป็นกล่อง Android Smart ที วี นะครับ จะมี YouTube มี Google Play นะครับ สามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้นะครับ ก็มี Netflix นะครับ YouTube นะครับ แอปต่างๆก็สามารถโหลดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ แล้วก็รองรับการสั่งงานด้วยเสียงด้วยนะครับ โดยการกดปุ่มไมค์ตรงนี้นะครับ กล้องไม่โฟกัสนะ ทดสอบสั่งงานด้วยเสียง นะครับมันก็จะค้นหานะครับค้นหาคลิปที่เราต้องการนะฮะ เราอยากเปิดเพลงอะไรนะครับเดี๋ยวเราลองนะ เพลงใหม่ล่าสุด เนี่ยครับก็จะขึ้นรายการเพลงมานะครับ ในขั้นตอนนี้จะเร็วหรือช้านะครับขึ้นอยู่กับเน็ตนะครับหัวใจหลักคือเน็ตถ้าเราใช้เน็ตไม่ดีนะฮะอุปกรณ์จะดีขนาดไหนยังไงก็ไม่มีประโยชน์นะครับนะฮะ สามารถค้นหาได้นะครับสั่งงานด้วยเสียงนะครับกด Home เข้าไปนะครับมีปุ่ม เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับตรงนี้นะครับเปลี่ยนช่องเลื่อนช่องตรงนี้นะครับปุ่มสั่งงานด้วยเสียงนะครับหลักๆที่ใช้ปุ่มเปิดทีวีนะครับกดครั้งหนึ่งนะฮะ ก็จะกลับไปแอปทีวีนะครับ Workpoint นะครับ
จับให้ได้ว่าเสียงของเขาจริงหรือเปล่าแค่นั้นเอง และในรอบนี้จะไม่ใช่การคัดออกแล้วครับ เป็นการ
แล้วก็ข้อพิเศษของกล่อง ทรูไอดี นะครับอย่างที่ผมบอกว่า ถ้าใครติดตามมานะครับติดตามที่เพจงัดแงะการช่าง YouTube งัดแงะการช่างนะก็จะมีคลิปอะไรใหม่ๆนะครับกล่อง ทรูไอดี นี่ฮะสามารถสะท้อนหน้าจอได้นะครับสะท้อนหน้าจอมือถือนะฮะขึ้นจอได้นะครับ ขึ้นจอได้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูวิธีการนะครับแต่ก่อนที่สะท้อนหน้าจอได้เนี่ยเรานะครับ มือถือกับกล่องต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวเดียวกันนะครับ ถึงจะสะท้อนหน้าจอได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาสาธิตกัน นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเช็คก่อนเพราะว่า ผมเชื่อมต่อ Wi-Fi ของ กล่องกับ มือถือตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับ โอเคตัวนี้เป็นสถิติเดี๋ยวผมขอเชื่อม Wi-Fi ก่อนนะครับสักพักหนึ่ง นะครับ มือถือไม่ได้เชื่อม Wi-Fi ตัวเดียวกัน ถ้าเกิดว่าใช้งานในรถนะครับถ้าใครแชร์เน็ตแชร์เน็ตจากมือถือนะครับก็ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรครับแค่แชร์เน็ตมันก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับโอเคนะครับผมเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวเดียวกันแล้วครับมือถือกับกล่องตัวเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครใช้มือถือแชร์ Wi-Fi Hotspot ให้กล่อง ทรูไอดี นะครับก็สามารถกดสะท้อนหน้าจอขึ้นไปได้เลยนะครับง่ายมากๆเนี่ยฮะ ลองกดเข้าไปนะครับ นี่ครับ สะท้อนหน้าจอมือถือนะครับ เหมาะสำหรับ เล่น YouTube เล่นอะไรโดยไม่ต้องไปซื้อกล่องตัวสะท้อนหน้าจอนะครับราคาถูกๆมาไม่กี่ร้อยใช้งานไม่ดีไม่เสถียรใช้กล่อง ทรูไอดี ไปเลยไม่ต้องใช้กล่องสะท้อนหน้าจอจบที่เดียวเป็นดูทีวีได้ดู YouTube ได้ดู Netflix ได้ โหลดแอปเพิ่มเติมได้เป็น Android นะครับ สะท้อนหน้าจอมือถือได้นะครับสบาย เนี่ยครับ ในตัวเดียวจบเลยครับ ไม่ต้องไปหา ซื้อ กล่องสะท้อนหน้าจอ ซื้อกล่อง เอ่อ Android Box อะไร หลายตัวใช้แค่กล่อง ทรูไอดี ตัวเดียวจบนะครับ อันนี้ผมออกออกจากโหมดสาธิตสะท้อนหน้าจอนะครับ นี่ครับวิธีการติดตั้งกล่อง ทรูไอดี พร้อมสะท้อนหน้าจอมือถือนะครับ เข้ากับจอรถยนต์นะครับเดี๋ยวมาลองฟัง เสียงก่อน แต่ผมก็ไม่สามารถเปิดเพลงได้แหละ เพราะว่าเคยทำแล้วหลายคลิปแล้วมันโดนลิขสิทธิ์นะครับ ก็ไม่ได้ลงลงไว้แล้วมันไม่ผ่าน หาเพลงอะไรที่มันสามารถเปิดได้นะครับ น่าจะไม่มีครับ เพลงไม่มีลิขสิทธิ์ โอเค มีโฆษณาด้วยนะครับ กล่อง ทรูไอดี จะแตกต่างกับกล่อง พี เอส ไอ นะครับ พี เอส ไอ จะไม่มีโฆษณานะครับ แต่ว่าการเล่นการใช้งานของ ทรูไอดี มันจะสะดวกสะดวกกว่า นะครับ ในอีกเทคนิคนิดนึงนะครับ เวลาใช้งานในรถผมแนะนำให้เปิดเสียงกล่องนะครับ ให้สุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ใช้เครื่องเสียงรถในการควบคุมความดังแทนนะครับ เพื่อลดเสียงรบกวนนะครับสำหรับจอที่เป็นระบบ เอ วี นะ มันจะมีเสียงรบกวนได้นะครับ แต่สำหรับจอรถยนต์ที่เป็นระบบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เนี่ยที่เป็นแจ็คแบบนี้ ก็ ยังไงก็ได้ครับ จะไม่มีเสียงรบกวนอยู่แล้ว เพราะมันเป็นระบบดิจิตอลไม่ได้ผ่านการแปลงสัญญาณอนาล็อกที่จะมีสัญญาณรบกวนได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือการติดตั้งกล่อง ทรูไอดี กับอุปกรณ์ที่สาธิตให้ดูนะครับ ใช้อยู่หลักๆก็คือ สาม อย่างนะครับ หนึ่ง สายไฟเลี้ยง สอง กล่องแปลง เอ วี สาม ตัวสาย เอ วี นะครับนี่ครับส่วนสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ก็มากับพร้อมกล่องอยู่แล้วนะครับ ครับ ทีนี้ถ้าเราจะไปใช้งานในรถเราก็ต้องมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งอันนะครับที่ไว้ที่บ้านนะครับเออขออภัยจะไปใช้งานที่บ้านนะครับ ก็มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งอันที่บ้านนะครับ เราก็มีอะแดปเตอร์อยู่แล้วเอาไว้อยู่บ้านอยู่แล้ว เราก็แค่ถอดแต่แค่ก็กล่องไป ถอดเส้นนี้ถอดเส้นนี้ออกเราก็ถือไปเฉพาะกล่องเปล่านะครับ กับรีโมทนะครับ ไปที่บ้านก็สามารถใช้งานได้ทั้งในบ้านและก็ในรถสลับไปสลับมาได้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สนใจสั่งซื้อสินค้านะครับ กล่องแปลงสัญญาณนะครับ สายไฟเลี้ยงกล่อง True นะครับ ตัว สาย เอ วี สำหรับ Isuzu Toyota Pioneer Sony Kenwood เจ วี ซี จอแบรนด์เนมของญี่ปุ่น ก็ทักไปในเพจของนี้การช่างได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ